นั้นวันนี้ค่ะ World ที วี Update ของเราจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ London Olympic Games สองพันสิบสอง ค่ะ
โอ้โหนี่คือมวลกีฬาของมวลมนุษยชาติที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สี่ปีมีแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่ แล้วก็ประเทศไทยของเราเนี่ย หลาย ๆ คนก็โหตามลุ้นตามเชียร์ตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยเนาะ
โอ้โห ใช่
อ่าทุกวันนี้กุ๊กไก่ยังแบบรู้สึกเจ็บอยู่ในใจ
แบบ
อยากเชียร์วอลเลย์บอลไทยมาก
<laughs> อ
ๆ ให้แบบไปวอลเลย์บอลฝั่งของผู้หญิงอะนะคะ
ืม
ให้ได้ไปแข่งกีฬา Olympics เสียดาย แต่ไม่เป็นไร
เนาะ
ปีนี้ไม่ได้ เรายังมีโอกาสในแมตช์อื่น ๆ ต่อ ๆ ไป
ใช่
ก็มาเชียร์กีฬาอื่น ๆ ละกัน
โอ้ยยังมีกีฬาอื่นให้เราเชียร์อีกเยอะแยะเลย
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
อ่ะมา
วันนี้ที่เราจะมาคุย
อืม
คือเรื่อง Mascot
Mascot
ตัว Mascot ของกีฬา Olympic Olympics
เรียกได้ว่าถ้าเกิดแบบมีการแข่งขันกีฬาที่ไหนนะคะ จะต้องมีตัว Mascot ออกมา
อ่าก็จะเดินตามไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยจะขายดีมากเป็นแบบว่าของที่ระลึกเพื่อให้ได้รู้ว่าในแต่ละปีนั้นๆเนี่ยอ๋อเกิดขึ้นที่ประเทศนี้นะ
ถูกต้อง
มีตัว Mascot เป็นตัวนี้นะ
อ่าใช่อย่างของจีนจำได้ปะอย่างสี่ปีที่แล้ว
อะไรนะ
สี่ปีที่แล้วจะมีประมาณห้าตัว
เป็นเป็นตัวอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
ที่เป็นตัวจะเป็นเหมือนแบบมีดินน้ำลมไฟจะเป็นแต่ละธาตุที่
อ่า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 
ที่มีอยู่
กูไก่จำได้มันมีสีแดงตัวหนึ่งใช่ไหมจำได้จำได้จำได้อ่าอ่า
อ่าใช่ตัวไฟตัวนั้นจะเป็นตัวไฟจะมีโลกมีน้ำมีอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ อืม
สร้างเรื่องราวของเขาขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ส่วนมากก็จะใช้สัตว์
อืม
มีตัวตุ่นอะไรอย่างนี้แล้วก็มาถึงอังกฤษ
ค่ะ อังกฤษ
ตอนแรกเขาบอกจะเป็นสิงโตหรือเปล่า
อืม
เออหรือว่าเป็นหมาบูลด็อกของอังกฤษที่แบบเป็นขึ้นชื่อ
อืม ก็ก็ถ้าเกิดพูดถึงสัตว์ของอังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงออสเตรเลียเราจะนึกถึงจิงโจ้ถ้านึกถึงอังกฤษจะนึกถึงอะไรอะ
อืม
นึกออกปะจะนึกถึงอะไร และตัวนั้นแหละน่าจะได้มาเป็นตัว Mascot
ใช่
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้
ครั้งนี้โอ้โหเขาสร้างเรื่องราวใหม่
ค่ะ
เป็นตัวโลหะ
อืม
จะเป็นเหมือนตัวเหล็กอย่างตอนนี้ที่เขากำลังเล่าเรื่องก็คือว่าไอ้ตัว Mascot เนี้ยเกิดมาจากชิ้นเหล็กที่หล่นลงมาสองชิ้น
ค่ะ
ในการกำลังก่อสร้าง stadium
อืม
แล้วก็คุณลุงคนเนี้ยก็พากลับไปบ้าน
พาเจ้าชิ้นเหล็กสองชิ้นเนี่ยกลับไปที่บ้าน
ใช่แล้วเขาก็แกะสลักเป็นตัวตุ๊กตาสองตัวไปให้หลานเขา
อืม
อืมจนสุดท้ายก็คือว่ามีสายรุ้งวิเศษพาดผ่านเข้ามา
ค่ะ
ทำให้เจ้าสองตัวเนี้ยมีชีวิต
อืม
เห็นไหมเขาก็อันนี้คือเรื่องราวของทั้งสองตัวนี้ก็คือตัวแรกชื่อตัวเวลล็อก
อ๋อ ค่ะ
กับแมนเดอร์วิล
นี่นี่คือตัว Mascot นั่นเองนะคะ ของการแข่งขันกีฬา
ใช่
Olympic แล้วก็พาราลิมปิก สองพันสิบสอง ที่กรุง London นั่นเองนะคะ
ใช่ เนี่ยตอนนี้เขากำลังแบบว่าโอ้ยแบบเจียระไนเพื่อให้ออกมาเป็นเป็นรูปร่างคน
นี่ไง นี่
เออเขาก็สร้างเป็นเรื่องราวเลยนะมีตอนนี้มีทั้งหมดสี่ตอนจบอันนี้คือตอนแรกว่า
ค่ะ
ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมจึงถึง
ก็
แนวความคิดอะไรอย่างเงี้ยจะมาจากไหน
มาจากไหนทำไม ตัว Mascot ถึงได้เป็นตัวนี้นี่ไง
ใช่ เนี่ยก็ได้ของขวัญกันมา
ค่ะ
เนี่ยรัน
หลาน
ใช่เนี่ยเอ๊ะเป็นสองตัวนี้
ๆเออ
แล้วสองตัวนี้จะต้องเป็นโลหะด้วยนะถ้าตัวจริงๆตัวจะต้องแบบเหมือนโครเมียมเหมือนชุบโครเมียมมาเพราะเขาเป็นตัวเป็นเหล็ก
ค่ะ คือตัวที่แบบว่าอาจจะเดินโชว์หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
อืม
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเห็นไหมมีสายรุ้งพุ่งออกมาเลยจากสเตเดียม
มาแล้ว ว้าว มีเรื่องราวจริงๆนะแล้วซึ่งเป็น
เห็นไหมตัวเขาจะแบบต้องไปโครเมียม
เอ่อการ์ตูนแอนิเมชันที่ไม่มีเสียงภาพถูกไหมคะ
เนี่ยจะเริ่มแมวแมวมันจะ <laughs> เสียงเหมือนแมว
เออ นี่ที่มาที่ไปนะคะของเวลล็อกแล้วก็
ใช่ของเวลล็อกแมเดวิล
แมนเดวิล อัจจะจะนี
นั่น
่
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เตรียมไปป่วนด้วยนะ
ค่ะ
คือเขาก็จะไปป่วนตามการแข่งกีฬาต่าง
คือเรื่องราวของตอนที่สองตอนที่สามตอนและตอนที่สี่
ๆ ใช
ใช่ไหม่คะ ซึ่งตอนนี้ตอนเมื่อสักครู่เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นตอนแรก
นี่คือตอนที่หนึ่งใช่
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เดินทางผ่านสายรุ้งนี่แหละ ไปยัง
สนามแข่ง
สถานใช่ แล้วก็เริ่มแรกเนี่ยไปพาราลิมปิกก่อน
อืม